ก็จะบ่ได้เฮ็ดผู้ชายดอก ก็ยังว่าเฮ็ดนางฟ้ามัน
<laughs> สวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่สบายนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็คือมาซื้อเห็ดกับเมียผู้ใหญ่บ้านนะจ๊ะเด้อ เออ
งานเข้าไปน่ะงาม
โอ้ งามมากพี่น้องจ้า นี่นะ เป็นตากินอยู่แฮะ ของแม่ยายตุ้ยนะ เห็ดเฟืองเพิ่นน่ะสิออกอยู่บ่พี่น้อง
เด้ได้มาเลาะเบิ่ง
เออ ไปมาซื้อเทิงที่ก็แถมนะเฮ้ย เนาะ
มาใกล้ๆ พี่นี่นะ
เอาเห็ด เอา คือเป็นสีนี่สนะ
สีขาว
เออเนาะพี่น้อง
เลาะมา มี เลาะมา
อันนี้เด้อพี่น้อง ได้ เอาก็เป็น
อยากได้ละมาซื้อนี่เห็ดป้ามื้อนี้หลายผู้ไปเอาชี
หลายเด้อพี่น้อง
สีขาว หลายเด้อ สีดำ
มาหาคันกระตุกกระติกอยู่ดีเด้อ จับปิ้งเด้อ
นั่นเด้นะ
ผู้พี่น้อง เห็ดเพิ่นน่ะมีหลายทรงหลายสีเด้อ จักก้อนปะ
นี่ 5-6 พันพุ้น
เออ 5-6 พันพุ้นเด้อพี่น้อง เออ เนาะ นั่นนี่กะ เนาะพี่น้อง ก็มาสวยงามแต่กว่าเบิ่งนี่กว่า อันนี้ก็คือสิมาซื้อลงไปปิ้งกินสู่แม่นางนะ เพราะว่าแม่นางรู้สึกว่ามีสบายอีกแล้วทุกคนนะจ๊ะ เออ เนี่ย อากาศมันเย็นมันหนาวเนาะ
เออ มันหนาว
มันละออกดี
บัดนี้
นะพี่น้อง
มันอากาศดีแล้วมันดอกใหญ่
เออ เนาะ
แต่เมื่อวานนี่ป้าก็ขาย ป้าก็คือกันไหน
เออ
เก็บอยู่คู่มื้อเห็ดนั่นบ่ได้บ่าจักมื้อได้ร้อย
ตี
มันได้เห็ดนะ
โพดโพ อุ้ยงามเด้เนาะ
นี่เอาเบิ่งถ่ายรูปนะ เห็ดป่านะ นี่
เอาสวยๆเด้อคุณป้าเด้อ
เจ๊อำมาลามาแล้วถ่ายเขาใกล้ๆ
เอาของอำมาลาก็คือว่าปลูกอยู่
ปลูกกับป้าเนี่ยเอาไปส่ง
เออ เอาในนี้
เออ ไปส่งก้อนมันนะ นี่นี่งามนี่เห็ดนี่
และอันดอกขาวๆเนี่ยมันคือเป็นสีนั่นจ้ะ
เออ สีขาวสีดำร้อยเห็ดนั่น
เออ
เห็ดเมื่อวานนี่ป้าก็ขายเบิดนี่มันใหญ่ไว้อากาศดีนี่ อันนี้อากาศดีเห็ดก็ใหญ่ไว้
เนาะ
ไม่ได้นี่เห็ดนะ
บัดเมื่อจะสิมาแวะเอาอีกก้อนโลนึง
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวไปใช้เด่นนะ
ลงนาหวา
เดี๋ยวมึงสิเอามาให้เขาอันนี้นะ
เออ เอาลงไปปิ้ง
เออ คันมันดอกใหญ่เนี่ยพอดีปิ้งนี่ร้อยนี่
ปิ้งยังว่าปิ้งกินว่าหันแล้วก็แซ่บอยู่ใด
ปิ้งแล้วก็เอาบักพริกขั่วใส่หน่อยนึง
ปลาแดก
มันคือบอกฮอดช่อง 100 บาทนะ
โอ้ย ขึ้นมายังสิว่าแว่คือเก่าแล้วแหละ เอาเมือเฮือน อันนี้เอาลงมากิน สู่หมู่กิน
สู่หมู่กินก็ 100 บาท
ผู้
โลเท่านะ นี่ได้ร้อย
เงินในกระเป๋านี่แล้วมันบ่ได้ฮอดติเอ้ย
ฮอด
<laughs> มาหาเถียงอยู่เถียงกินพี่น้องเอ้ย ไปจ้ะ พอตื่มกะตื่ม พอแถมกะแถม
มันหลายเลยจนเต็มถุง
ไป
เด้เนี่ย เดี๋ยวมึงยังแล้วชุกูว่ากูสิเอา
คือสวยคืองามแต่บ่อันนี้นะบ่
นี่นะเบิ่งในดอกเห็ดป่านะ พญาอยู่นะ
สีอันนี้ก็มีเนาะ
สีดำนี่ก็เบิ่งทั้งสีดำทั้งนั้น นี่เห็ด
เนาะทุกคน
คันเอาไปปิ้งพอดี แล้วป้าจะอยากให้เอา 2 โล
2 โลแล้วได้เงินในกระเป๋านี่มันบ่ฮอดซองนี่ มาพี่น้อง <laughs> นี่คือมาหาเถียงอยู่เถียงกินนะคุณป้านะจ๊ะ เออ บ่ได้แม่นคนอื่นคนไกลเด้อพี่น้องจ้า ป้านะ โลปลายก็พอดีแล้วตื่ม
เออ โลปลายแต่ก็ป้าให้ซื่อ
เออ <laughs> ล็อกกันเด้อ นะ เออ ขอบคุณจ้า
ไปปิ้งไปย่างนะคะ
ได้กันเด้อ เท่าเหรอ
ก็ 50 บาท
เออ นี่ใบ 50 พอดีเลย มาจากสิว่าแวะเอาอีกโลนึง
เอาโลนึง
เออ
ก็แม่นแท้เอา 2 โล 100 บาท ป้าก็ยังวะ
อ้าว
อีนี่แหละเอาไปปิ้งกินจะมากเอาไหม
น่ะ
อยากลง
สิลงบ้านนาหวา
โอ้ย เอาหน่อยนั่นแหละ
โอ้โห เอาเงินมันทำนี้ มันได้ทำนี้ นี่มาจากสิเอาไหม
โทรหาเสี่ยวตุ้ยมึงนั่นแหละ บ่เอาอีกบ่โลนึงเฮ้ย
<laughs> นี่ก็สิเอาลงไปปิ้งสู่นางกิน ไอ้แซงนะ เราซักเครื่องอยู่บ้านพุ
เออ เออ เขาเจ้าน่ะเพิ่นสิมาอยู่
เออ ไปลงก่อนป้า
เออ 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 ไป
ลงกันเด้อลูก <laughs> มาหาซอมกันนะพี่น้องเด้อ โอ้ย ไก่ตอดกินอยู่โป๊กโป๊ก โพดโพเด้อ โอ้ย ตอดกินเหี่ยนเบิดเลย มาอะไรเป็นอะไรไก่ โอ้ย มุนมีพี่นางเบิดแล้ว ไก่กินเบิดแล้ว เชอะ เชอะ เออ หมากถั่วเพิ่นก็มีเด้อพี่น้อง หมากถั่วเพิ่นก็เฒ่าสะแลแก่สะลาแหละเด้อ เออ ได ผักเทียมเพิ่นก็หลายอยู่ โอ้ย สิบ่ให้เข้าได้ ปอกโกโปเก่งเป่งอยู่ โพดโพเด้อ โอ้ย อันนี้ก็ปลามาตาย คือบ่ไปคั้นส้มบ่ เออ นี่กะหล่ำเพิ่นนี่พี่น้อง เบิ่งจากกะหล่ำเพิ่นก็เป็นอยู่เด้อ เออ แต่ว่าไก่ตอดเนาะ เออ ผักดอกไม้เพิ่นก็มีพี่น้อง ดอกไม้ <laughs> มาชมสวนคุณป้าจ้า เมียผู้ใหญ่บ้านเนาะ เนี่ย ดอกไม้เพิ่นก็มีจ้า มาแวะซื้อเอาเห็ดนำเพิ่น 1 โลเนาะ ลงไปปิ้งสู่แม่นางกิน เพราะว่าแม่นางไม่ค่อยสบายนะจ๊ะ ไอออกไอแหก แต่เมื่อคืนนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่า เออ มาหาซื้อ หาปิ้งหาย่างอะไรยังไงเนาะ จักสิซื้ออิหยังสู่กันกินพี่น้องเอ้ย หาไล่ไก่ไปก่อนเด้อ เชอ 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 ชีวิตเนาะ ชีวิตมาจ้ะ พาเลาะมันอยู่นี่แหละ เออ กะหล่ำเพิ่นนี่ก็เบิ่งนี่ สิบ่ให้ว่าได้พี่น้อง ไก่ตอดกินเบิดนี่ หัวก็บ่ได้ยังจ้า ตอดเหียนกากจ้า เออ สุดแต่เฮ็ดหัวเด้อ ผู้เบิ่งหัวของเพิ่นนะจ๊ะ ไปพี่น้อง ก็สิได้ลงแล้วจ้า เพราะว่านางก็ว่ากำลังจะกินข้าว เราก็เลยจะลงไปเนาะ ปิ้งสู่นางกินก็แล้วกันพี่น้อง ส่วนเขาบ่าวเอื้อก็คือเลาะหาขายผักจ้า เพิ่นขายผัก เขาได้เงินได้คำเด้อ เขาจะตื่นมาแล้วเขาก็รู้เนาะ บ่คือเฮา ขี้คร้านนะจ๊ะ ไปพี่น้อง ลงกันแล้วกันนะจ๊ะ ลงไปหาปิ้งกินอยู่พุ้นเนาะ เนี่ยพี่น้องจ้า เถียงที่ลีโอเพิ่นเห็นเนาะ แต่บ่าวอาจเห็นก็คือสังกะสีอันนอนโคโลอยู่หั่นเนาะ อันเหลื่อมมาบๆนะจ๊ะ แต่ว่าเนาะ ก็บ่ได้ลบหลู่เด้อเนาะ แต่ก็วังเวงอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> เนาะ แต่ก็บ่ได้ลบหลู่ ก็สิพาเบิ่งทางกันแล้วกันพี่น้องเอ้ย ไปจ้า สิพาเบิ่งทางลงบ้านแม่นางวงโฮงกันแล้วกันเนาะ เพราะว่าเอื้อยซีก็รีวิวแล้วแหละ แต่ก็สิรีวิวอีกบาดหนึ่งนะจ๊ะ เนาะ ทางก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็ทางข้างๆนี่ก็สิเป็นป่าช้าเก่า ก็บ่ได้วังเวงอิหยังดอกเนาะ นี่ทางนี้นะก็สิเป็นป่าช้าเก่า ยามกลางคืนก็วังเวงจ้า เพราะว่าบ่มีเฮือนคนพี่น้อง เนี่ย คือจังเสียเนาะ เบิ่งถนนหนทางกะ ขนาดกลางเว็นได้นี่พี่น้อง กลางเว็นนี่ก็ยัง แม่นบ่ล่ะ ทุกคนเห็น เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ ทางลงก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็คือบ่อนบ่าวอาจกับเจ๊ตุ๋ยที่หลอกแต่สุดก่อนนะพี่น้อง นี่อะ ว่างน้องนี่จ้า <laughs> หลอกอันเฮ็ดขี่ไปขี่นี่แหละ ว่างนี่แหละพี่น้อง นี่ว่างนี้เลย นี่ ว่างนี่แหละ ขี่มาเพราะว่ารถดับ ติดก็บ่ได้ กั้นใจเว้าอยู่ได้ อันนี้จังได้ติดได้พี่น้องเอ้ย โพดโพหมากโมหมากแตง โพดโพด ว่าบ้านอันนี้นะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง บ่แม่นว่าเว้าเด้อ เนี่ย แถวบ่ดีนะ โคตร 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 ขอโคตรเลยพี่น้องเอ้ย หลายโพดหลายโพ กะสิมีขัวพี่แน่พี่น้องเอ้ย เนี่ย กะขัวไม้ ขัวบ้านนาหว้ากับบ้านนาหนองผือพี่น้อง ข้ามมานี่กะสิไคแน่เนาะ เพราะว่ามันบ่มีป่าหลายพี่น้องจ๋า กกไม้ใหญ่ ควาย ควาย ควายคือมาโตใหญ่แท้อ้าย ควายโตดำคุลู <laughs> อิหยังเนาะสิว่าเนาะ เนี่ย วิทย์นี่ก็คือท่งนาพี่น้องจ๋า ท่งนาแล้วก็ไม่น่ากลัวเลยสักนิดเดียวเนาะ อันคือกกอันผักอีหยังเขาเอิ้นว่าหยังนะ ตัวที่เอามาลากับเจ๊ตุ๋ยขึ้นนะ ผักหยังนะ ลืมแล้วพี่น้อง ลืมแล้วเด้ล่ะ ผักกะเดา เออ หั่นตัวนั้นเนาะ อันนี้คือทุ่งนาของแม่นางโฮงๆ ที่ติดแคมวัดนะจ๊ะทุกคนเนาะ เอาเป็นว่าเนาะ ถ้าเบิ่งตอนปิ้งเห็ดที่เฮือนของแม่นางก็แล้วกัน เอาควายคือสิมานอนโคโลอยู่หั่นพี่น้อง บ่แม่นว่าอยากได้ลูกบ่ หรือว่าแนวใดพี่น้อง มาจกกับตับควาย
ว่าไง
ลงมาแล้วพี่น้อง ลงมาแล้วจ้า นางยังมีชีวิตอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ยังอยู่จ้า
ว่านางบ่สบาย
สวัสดีจ้า เมื่อคืนนี่เป็นไข้เป็นนาว เป็นหมากนาวแตกออกฮอดออกล้น อย่างคือพี่อยากเอาไปนอนพันไปทั่วที่ทั่วแดน โอ้ย ลอยไปเบิด โอ้ย ย่าบ่ขึ้นกะเอาให้มาให้ปู่กินแน่เด้อ คันย่าบ่ไปกะมาให้ย่าสินการกินแน่เด้อ
นะจ๊ะ ลูกชายจ้ะพี่น้อง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนนี่ไปหาเยี่ยงก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง
เอามันหลายเด้อ ใส่กระสอบแล้วเด้อ ก็ให้ขึ้นไปเอานั่น
บ่ได้กินนำซุเพิ่น เพราะว่ากินแล้วมันคันพี่น้อง แล้วกินบ่ได้ ตั๊กแตนนี่เขาบอกมื้อลาเนาะ นางกำลังสิกินข้าวเช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็คือ
ไป ไปโลด
กำลัง
แต่สิเขา
ปิ้งเห็ด ซื้อเห็ดเนาะ ไปเลวอันนั้นกับเมียผู้ใหญ่บ้าน
ไปเอาขนมมกมากินเด้อ บอกพี่เด้อ
ไปเลวเอาเห็ดนำผู้ใหญ่บ้านพี่น้อง กำลังสิปิ้ง ส่วนข้าวเบื่อบ่าวน้ำก็คือไปขายผักเนาะ ยังบ่ทันได้ลงมา
ตาย ดังไฟมีติดนี่มีได้เหมได้ครับว่ะ
เนี่ยมันสิได้ผัว
เอากินกินเอา
กินไหม
เมื่อยเด้ ลอยได้น้ำแห้งหมดเลยเดี๋ยวนี้นะ
ไปเอาอยู่บ้านอาจารย์ผู้มา
นะ
เอาข้าวต้มกับขนมมากินเด้อเนี่ย ไปเอาแต่ข้าวปุ้นได้มีเยอะกว่าข้าวปุ้นนะ
มันเป็นสียาคือต้มขนม
เอากินจ้า แต่สิไปหาปิ้งเห็ดนางฟ้าเนาะ ส่วนเห็ดฟางนางก็ยังกินบ่ได้จ้า จ้า โอ้ ก็มามืดแท้ สว่างจ้าเลย โอ้ ดังให้มันติดเนี่ย โอ้ย
จะไปตอนเลิก
จักแล้ว
เดี๋ยวพ่อไปก็ยากก็มันเยอะจังไปเอา
ตามมาลุม
มันเยอะก็จะไป
บักชีแล่ได้นี่
บ่น่ะไปเด้อตู้มันนะจู บ่มันน่ะเหมือเด้อตู้นะ จะในไหนป้อมยาห้านี่มาหอดพวกตู้มาไว้อยู่นี่นะตายเลย ยายนั่นเราไม่ว่าดิ้นพูดเลยเด้อ
ใส่อย่างเดียว
โอ้ย เงี้ยบ่จะตีเอาผู้ไปเอานะ
ผู้
ตามอีหนุ่นกว่า
ระวังอีนนท์ระวัง นะพี่น้องไปหาละเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ย
มันคือใหญ่ผู้
น้อยมาบ่ติดดัง ปรุงกันจ้า จั่งสิได้ปิ้งเนาะ ถ้าเขาบ่เอื้อว่าสิลงมา หรือแนวใด
เฮ้ย เค็ม
โอ้ มันสิเค็มซะนี่
เออ มันเค็มกูมันนั่นแหละ เออ
กะล้างน้ำก่อน
เห็ด
ปิ้งเห็ดทาปลาแดกพี่น้องจ้า จำแล้วนำไปใส่นะจ๊ะทุกคน แซ่บเด้อ
ปิ้งเห็ดนางฟ้า มันกินเนี่ยบ่แม่นนางฟ้า กินเนี่ยเป็นนางลี
แม่น
นั่นบ่ ใส่มะเตียวนิดหน่อย หมากพริก
แล้วด้วย เห็ดนางตี
เผ็ดอยู่หมากพริกอันนี้นะ
จริงบ่
โทรไปแล้วมานะบิน
เอาตัว
โอ้ เจ้านั่นแหละ
มาก่อนแล้ว
เอาตัว
ก่อน
เอาตัว ไอ้สอนหมายเลย
มาหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ทาตัวผู้เฒ่าเด้อบาปเด้อ ตัวผู้เฒ่าเด้อ
เมื่อวานนี่ขัวไม่เห็นหรอหมาแต่มันย่างมาฮอดพี่ยังเคยได้เห็น
แล้วหมาแล้วขึ้นขี่แล้ว
มันสิเค็มอยู่บ่แม่นใหญ่ มันสิพอดีอยู่บ่ เบิ่งแน่นะ เอามาบ่ทั่วบ่เทิงซ้ำ เอาใส่อีกหน่อยนึง
โอ้ย มันค้างอยู่ในดอกเห็ดนะ มันเปียกแล้วนะแฮงกะเต็ก
แต่ไปเจอปลาแดะปรุงอีนายบุญล้ำ
อ้าว บ่ได้มีสปอนเซอร์นะ ฉันบ่ได้เอ่ยชื่อนะคะ
อันนี้
ปิ้ง
อันนี้อุ่นเห็ดใหญ่หมูละ
ทาปลาแดกพี่น้อง แซ่บคือหยังนี่ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ๋ย
เค็ม
หาว่าว
ๆ คือเข้าเค็ม
เค็มบ่นนท์ เป็นตาเค็มอยู่ได้เนาะนนท์ นนท์เป็นตาเค็มอันนี้ได้
แกะมึงว่า ยังอันเค็มจัง
ได้อยู่แหละ ในสารไม่ที่ขอมานะ
แกะคือตุยนะ
แกะแล้วต้มยิ้ม
แกะบุญดูนนท์ แน่
กบดิบเลยอย่างแกะ
ว่าอันใดก็ได้
เอาถามแบบว่า
แกะดี
เอาแกะแต่ว่ามันจังอยู่มือ
โอ้ ว่าเดี๋ยวบ่แม่นปอบเด้อ
จักได้กินแล้วดูหยัง
ไม่ได้กลืนเลย ใครจะกลืนก็กลืน
บ่ได้ถามเลยบ่
มันก็มีลงไปละ
มันเป็นเดือนแล้วแต่ว่าไม่ไงฮอดแล้วเดือน
ใกล้แล้วนะ ปีใหม่นี่นอนที่นึงก็ฮอดแล้ว
ถ้าปีใหม่มานี่ฮอดแล้วเด้อ
ยังละวันที่ 1 แล้วก็ฮอด
แซ่บแน่นอนนนท์เอ้ย สูตรนี้นะ สูตรอเจ้าเลยนะนนท์ สูตรตำรับจากชาววังเลยนะนนท์นะ
เค็มแน่นอน
แซ่บมาแซ่บสิมาว่าเค็มเด้อ
เนี่ย
นี่เนาะพี่น้อง เบิดแซ่บก็อยู่นี่แหละจ้ะ
เฮ้ยเจ้า ที่ว่าก่อน
ถ้าข้าวบ่เอื้อพี่น้องเอ้ย สิปิ้งอันน้อยๆ แล้วก็ถ้าข้าวบ่เอื้อลงมา
เศร้าอยู่เงือบเงือบ
ปิ้งกินนะจ๊ะ เนาะ
ตึกอะ กูได้สามคลิป ว่าบินกะ บินกะเฮ็ด
ปิ้งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหน้าตาเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจังใด เป็นตาน่าอีทหรือเปล่า หรือยังไง เออ ก็เป็นตากินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หาว่าเป็นตากินเด้อนะ ก็คือสามหนึ่งนะจ๊ะ 1 โล 50 บาทพี่น้องเอ้ย เนาะ ปิ้งให้มันสุกจังสิซีมจังสิกิน บ่ก็สิบ่ได้กินให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย เนาะ กินให้เบิ่งหลายคลิปแล้ว ก็มีแต่สิว่าเฮ็ดสู่กินเนาะ เถียงอยู่เถียงกินนะ เมียผู้ใหญ่บ้านเนาะ ไว้ส่ำนี้กับเมียผู้ใหญ่บ้านก็คือเป็นคุณป้าเข้าบ้านเองเนาะ ก็เลยเถียงได้นะจ๊ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันจ้า สบายดีพี่น้อง ไปเลยจ้า ทุจ้า ลูกชายทั้งสาม สอง บ่แม่นสามเนาะ